ที่เป็นรางวัล Popular Vote จากการโหวตของแฟนๆ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนได้รางวัลอะไรบ้าง
ของฟรีนก่อนของฟรีนเป็น Y Couple of the Year
ว้าว
ของฝ้ายกับโยโกะเป็น Rising Star Couple of the Year
ค่ะ
ของภูเป็น Prince of Boys Love ครับ
อ่า
ของพินเป็นMost Popular Y Novel of the Year ค่ะ
นี่ก็คือเรียกว่าเป็นรางวัลที่ได้จากแฟนๆโหวตมาให้เป็นไงคะมวลประชาชนที่แบบทุ่มโหวตกันมาจนเราได้เป็นแบบที่หนึ่งกันวันนี้แต่ละสาขา
ใช่ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆค่ะที่ยังแบบคอยรักแล้วก็ support เสมอเลยก็เป็นอีกรางวัลที่ฟรีนว่าน่าจะเป็นรางวัลของทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนภูมิใจกับรางวัลนี้ค่ะ
เออ อืมป้ายโยโกะล่ะคะ
ค่ะก็รางวัลนี้จะขาดแฟนๆไปไม่ได้เลย ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอยรักและ support พวกเรานะคะ ก็เวลาที่เราได้รางวัลอะไรนี้ เราก็อยากมอบให้แฟนๆนะคะ เพราะรางวัลนี้ก็มาจากพวกเขาเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
อืม อืม ภูครับลูก
ก็ของภูก็อย่างที่พี่ฟรีนพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็ รางวัลนี้มันมาจากการโหวตของแฟนๆแบบทั่วโลกเลยครับ ผมเห็นเขานั่งแบบโอ้โหเต็มไทม์ไลน์มีโหวตเป็นโอ้โห
อืม
เยอะมากก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับที่ เหน็ดเหนื่อยแล้วก็สู้มาจน ได้มานี้ครับ ให้ทุกคนครับ
อืมของน้องพีล่ะคะอันนี้ถือว่าเป็นคนเบื้องหลังที่ได้รับรางวัล
ใช่ค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะที่นิยายเรื่องปิ่นภักดิ์อะค่ะได้รับรางวัลY Novel นะคะ ก็จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือคุณนักแสดงค่ะ
อ๋อ
ที่ช่วยแสดงเรื่องนี้ค่ะได้สมบทบาทจนมีแฟนๆรักอย่างล้นหลามทั่วโลกขนาดนี้เลยค่ะ
ไม่จริงค่ะก่อนจะเป็นนักแสดงก็ต้องอ่านนิยายก่อนเหมือนกัน
เออ
อ๋อ
ใช่ก็คือเป็นนิยายที่ดีเลยสุดๆไปเลย
ต้องมาจากตัวหนังสือก่อน
ใช่ค่ะก่อนที่จะแสดงก็ต้องอ่านนิยายก่อนอยู่แล้ว เก่งมาก
พวกเราทุกคนนี่ถือว่ามาจากนิยายเนาะจนมันสร้างมันเป็นตัวละครที่มีตัวตนจริงๆจนวันนี้แบบวงการวายไทยมันเติบโตไปไกลมากมันไม่ใช่แค่ในไทยแล้วมันไประดับแบบสากลแล้วไปต่างประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกเรารู้สึกยังไงกันบ้าง
ค่ะ ดีมากเป็นว่ามันเป็นการยกระดับสื่อในประเทศไทยแล้วก็มันไม่ใช่แค่ดูกันในวงประเทศเราแหละตอนนี้มันเริ่มออกไปทั่วโลกทั่วโลกที่เป็น
อืม
around the world จริงๆแล้วก็
อืม
หนูว่าสื่อไทยน่าจะพัฒนาได้ยิ่งกว่านี้อีกค่ะแล้วมันไปได้ไกลมากๆจริง
อืม
ก็ดีใจครับที่พวกเราอย่างน้อยเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ผลักดัน
ส่วนหนึ่ง
ของดีๆในประเทศไทยให้ไปสู่แบบโกอินเตอร์ได้ครับ
อืม
ก็ยินดีและคิดว่าปีหน้าเราน่าจะสร้างผลงานดีๆต่อไปครับ
อืมใช่เติบโตเรื่อย
อืมไปยาโกะล่ะคะอยากจะเห็นวงการวายมัน ไป worldwide กันขนาดไหนคะ
ค่ะก็จริงๆพวกเราก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นนักแสดงตัวเล็กๆ
อืม
ก็ต้องฝากพี่ๆสื่อด้วยแล้วก็ที่สำคัญ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ไม่ใช่แค่ในไทยนะคะ ในต่างประเทศด้วย ก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนซีรีส์นิยายนะคะ ของไทยเราให้ไปโกอินเตอร์ขอบคุณมากๆค่ะ
เออสุดท้ายแล้วฟรีนเป็นตัวแทนละกันในฐานะที่เป็นแบบ
ๆจ้ะ
Boy Love Girl Love เนาะของไทยอยากจะขอบคุณแฟนๆที่
ค่ะ
support จนแบบผลักดันมาจนถึงทุกวันนี้ยังไงบ้าง
โอ้จริงๆตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่แรกจำความรู้สึกได้ดีมากๆตอนที่เริ่มก็คือ มันเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆจริงๆค่ะที่เราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นเราคิดว่าเราเป็นแบบทรายเล็กๆที่แบบตอนนี้เต็มทะเลไปหมดแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนรักแล้วก็
อืม
support ซีรีส์ของพวกเราไปเรื่อยๆหวังว่ามันจะเติบโตแล้วก็พัฒนาแบบก้าวกระโดดได้อีก
อืมโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วถ่ายรูปรวมนะคะ